ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามการไลฟ์สดผ่านทางเพจของสำนักข่าว INN ในขณะนี้นะคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณ แยกวังแดงนะคะถนน นครราชสีมานะคะตัดกับถนนพิษณุโลกนะซึ่ง จะมาดูบรรยากาศนะคะที่บริเวณสำนักงานทรัพย์สินนะคะ หลังจากที่กลุ่มคณะราษฎรเนี่ยก็มีการประกาศนะคะว่าจะมีการมาชุมนุมนะคะที่บริเวณหน้าสำนักงานทรัพย์สินนะคะวันนี้ก็มาดูบรรยากาศเพราะว่า เท่าที่เราได้เดินสำรวจดูนะคะบริเวณโดยรอบเลยนะคะของ สำนักงานทรัพย์สินนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการนำ ลวดหนามหีบเพลงนะคะมาวางไว้บนกำแพงนะคะตลอดบริเวณโดยรอบเลยแล้วก็วางไว้ บริเวณด้านหน้าของ ประตูทางเข้าด้วยนะซึ่งก็จะมี บางประตูที่ตอนนี้ได้มีการปิดแล้วก็งดใช้ชั่วคราวไปแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ก็มีการขึงเชือกนะคะแล้วก็มีการนำกรวยยางมาวางไว้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนที่ เดินบริเวณนี้นะคะเข้าใกล้กำแพงนะคะเนื่องจากว่าอาจจะ เข้าไปโดนในส่วนของ ลวดหนามที่เจ้าหน้าที่ได้มีการวางไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของบริเวณโดยรอบนะสำนักงานทรัพย์สินนะคะเท่าที่เรา ลงพื้นที่มาดูส่วนกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเท่าที่เดินดูนะตอนนี้ยังไม่มีนะคะมีเพียงเจ้าหน้าที่ที่อาจจะประจำการอยู่บริเวณตรงป้อมของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะคะแต่ว่ากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนหรือว่าเจ้าที่ ตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้ลงพื้นที่มานะคะบริเวณจุดนี้แต่อย่างใดซึ่งคาดว่า กำลังเนี่ยน่าจะมีการลงมาในช่วงเย็นของวันนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ทางกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยก็ประกาศชัดแล้วว่าจะ ชุมนุมทำกิจกรรมกันนะตอน สิบห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้หรือว่าบ่ายสามนะคะนี่ก็เป็นการวางมาตรการดูแลความ สงบเรียบร้อยในเบื้องต้นนะคะโดยในส่วนของ มาตรการรวมๆนะคะที่วันนี้ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งถือเป็น แนวหน้านะคะแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยก็มีการประชุมแล้วก็ได้เปิดเผยในเรื่องของมาตรการในเบื้องต้นนะคะทั้งการดูแลความเรียบร้อยแล้วก็การจัดกำลังดูแลเรื่องของการจราจรด้วยนะซึ่งก็ระบุนะคะว่าในส่วนของกลุ่มคณะราษฎรนะคะที่จะนัดมาชุมนุมกันเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งขออนุญาตนะคะจัดการชุมนุมแต่อย่างใดนะคะซึ่งตามพรบชุมนุมในที่สาธารณะเนี่ยก็กำหนดว่าจะต้องแจ้งนะคะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งขอการชุมนุมนะคะส่วนกำลังตำรวจนะคะเบื้องต้นมีการเตรียมไว้อยู่แล้วนะคะทั้งชุดควบคุมฝูงชนนะคะตำรวจจราจรหน่วยเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ฝ่ายข่าวที่อาจจะต้องเข้ามาปะปนหรือแฝงตัวกับกลุ่มผู้ชุมนุมมีการเตรียมไว้แล้วถามว่าใช้กำลังเท่าไหร่นะคะเบื้องต้นเนี่ย ทางท่านพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยนะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ระบุว่ามีการเตรียมไว้นะคะตามความเหมาะสมแล้วก็จะมีการประเมินสถานการณ์นะคะแต่ยืนยันว่ามีพอแน่นอนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ มีการ แชร์กันในโซเชียลมีเดียของทางกลุ่มด้วยนะคะว่ามีการเตรียมกำลังไว้ประมาณสามสิบเก้ากองร้อยหรือประมาณ ห้าพันแปดร้อย กว่านายด้วยกันนะคะในการที่จะมาดูแลความเรียบร้อยซึ่งในส่วนของตำรวจเองก็น่าจะเตรียมไว้คร่าวๆประมาณนั้นนะคะเพราะว่าจากการประเมินแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ต้องเตรียมให้พร้อมที่สุดนะคะในการที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยเพราะว่าจุดนี้อย่างที่ทราบว่าถือว่าเป็นการยกระดับการชุมนุมแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นพื้นที่อ่อนไหวด้วยนะแน่นอนว่าฝ่ายความมั่นคงนะคะไม่ว่าทั้งตำรวจทหารเองนะก็จะต้องมีการติดตามแล้วก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็มีการเตรียม ทางกำลังในอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆนะคะในการที่จะดูแลการชุมนุมให้เป็นไปโดยสงบที่สุดนะคะซึ่งเจ้าที่ก็ยืนยันว่า ในส่วนของขั้นตอนปฏิบัติต่างๆนะคะเพื่อป้องกันระงับยับยั้งไม่ให้เกิดเหตุการณ์บานปลายเนี่ยก็จะดำเนินการตามขั้นตอนนะคะตั้งแต่มีการพูดคุยกันเจรจานะคะก็แล้วก็จะยึดหลักสากลด้วยนะคะเพราะว่ามีการสอบถามว่าจะมีการใช้น้ำนะคะผสมแก๊สน้ำตาเนี่ยฉีดกลุ่มผู้ชุมนุมไหมนะอันนี้ก็คือตำรวจเองก็ยืนยันว่าจะดำเนินการเนี่ยเท่าที่จำเป็นนะคะแล้วก็จะเป็นไปนะคะเพื่อ ระงับยับยั้งนะคะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นไม่ใช่นะคะการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่หรือว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อที่จะใช้สลายการชุมนุมเพียงอย่างเดียวนะคะทั้งนี้ก็จะต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของสถานการณ์ด้วยค่ะ ส่วนการจราจรนะคะในส่วนของวันพรุ่งนี้เนี่ยเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่แจ้งว่า จะมีการปิดการจราจรบริเวณทางลงด่วนยมราชนะคะจุดจุดเดียวก่อนตอนตีสี่นะคะแล้วจุดอื่นๆเนี่ยนะคะทั้งที่บริเวณถนนบริเวณโดยรอบเนี่ยก็อาจจะมีการวางแนวเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็เครื่องกีดขวางบางจุดนะคะก็จะต้องมีการประเมินก่อนนะคะว่ามีความจำเป็นต้องปิดจุดไหนไหมซึ่งตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยทั้งหน่วยงานราชการในพื้นที่นี้ประชาชนนะคะที่อยู่ในละแวกนี้ตลอดจนโรงเรียนเองนะคะที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็มีการ ประสานไปแล้วนะคะเพื่อทำความเข้าใจว่าอาจจะต้องมีการปิดแล้วก็ขอให้มีการหลีกเลี่ยงการจราจรซึ่งในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยก็ทราบมาว่ามีบางแห่งนะคะที่แจ้งปิดการเรียนการสอนก่อนนะคะเพื่อที่จะไม่ให้นักเรียนนะคะรวมไปถึงผู้ปกครองนะคะที่จะต้องเข้ามาในพื้นที่นั้นได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ ค่ะก็นอกจากประชาชนในพื้นที่แล้วเนี่ยก็มีสื่อมวลชนนะคะทั้งไทยและก็ต่างชาติเนี่ยลงพื้นที่มา สำรวจตรวจสอบดูบรรยากาศบริเวณโดยรอบกันนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะวันนี้ก็มีการลงพื้นที่ มาติดตามเช่นกัน ขณะที่มีการถามไปยังเจ้าหน้าที่นะคะว่าเรื่องของการข่าวนะมีอะไรน่ากังวลไหมจนถึงตอนนี้ตำรวจเองเนี่ย ก็ ยืนยันว่ายังไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลนะคะยังไม่มีการข่าวว่าน่าจะ มีเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าต้องยอมรับว่า เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญและก็อ่อนไหวเนี่ยก็เกรงนะคะในเรื่องของการแสดงออกต่างๆนะคะที่อาจจะ เกิดการกระทบกระทั่งเกิดความไม่พอใจกันได้นะคะเพราะว่าต้องยอมรับว่ามีกลุ่มนะคะที่ เห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างนะคะ ในห่วงของการเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงนี้ นี่ก็เป็นถนนนครราชสีมานะคะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามานะคะตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณ สำนักงานทรัพย์สินนะคะที่ถนนนครราชสีมามาดูบรรยากาศนะก่อนที่จะมีการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มคณะราษฎรที่ประกาศนัดทำกิจกรรมแล้วก็ชุมนุมกันในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกานะคะวันนี้เราก็มาดูเรื่องของมาตรการต่างๆของเจ้าหน้าที่นะคะว่ามีการดูแลความเรียบร้อยยังไงบ้างค่ะ ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ให้ สัญลักษณ์บอกว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพข้างในนะคะ นอกจากการวาง ลวดหนามหีบเพลงนะคะบนกำแพงแล้วเนี่ย เท่าที่เรา สังเกตเห็นวันนี้ก็มีในส่วนของ เจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแลเรื่องของกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เข้ามาติดตั้งแล้วก็มาตรวจสอบนะคะ ในจุดนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครุสภานะคะก็จะมีกล้องวงจรปิด
Have five gates in total.
เรียกได้ว่า ลวดหนามหีบเพลงนะคะ มีการนำมาวางไว้บนกำแพงเนี่ย โดยรอบเลยนะคะโดยรอบสำนักงานทรัพย์สินเลยแล้วก็อาจจะมีการวางไว้บริเวณ ประตูทางเข้าด้วยนะคะ
แต่ไม่ใช่โอเค
ค่ะก็ต้องยังคงต้องติดตามนะคะว่าการชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มคณะราษฎรแล้วก็กลุ่มที่เห็นต่างเนี่ยจะมีทิศทางไปยังไงบ้างนะคะโดยเฉพาะกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยที่เขามีการประกาศจะชุมนุมเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันนะคะแล้วก็สถานที่เนี่ยก็อาจจะมีการ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะก็ต้องมีการติดตาม ว่าจะมีการชุมนุมที่ไหน นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่ยังคงเดินหน้าเรียกร้อง ตามข้อเรียกร้องที่มีการ เสนอไปก็คือทั้งเรื่องของการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะลาออกนะคะแล้วก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมไปถึงการปฏิรูปสถาบันนี้ก็เป็นสามข้อเรียกร้องหลักๆของกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งยืนยันว่าตอนนี้นะคะซึ่งไม่ได้รับการตอบรับ ในส่วนของข้อเสนอนะก็อาจจะเดินหน้านะทำกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆนะนี่ก็ยังคงต้องติดตามค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่สำนักงานทรัพย์สินในช่วงบ่ายนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าในช่วงเย็นวันนี้ ต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะตลอดการชุมนุมนั้นจะมีเหตุการณ์อะไร บ้างนะคะเราก็จะยังคงเกาะติดแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ